ว่าณวันนี้ มีคนอยู่ในบ้านในเมืองนี้ ในเมืองไทยเรานี่แหละ ใจแคบลงไปทุกวันทุกวัน เลยต้องนำเรื่องนี้มาพูด มันเกิดอะไรขึ้น หลวงพ่อก็ ใช้เวลาอยู่มาก ในการหาคำตอบว่าทำไม คนยุคนี้ใจแคบค่อนข้างจะแคบ กว่ายุคเมื่อหลวงพ่อเป็นเด็ก พยายามหาคำตอบเรื่องนี้มานาน แล้วก็นี่เป็นที่มาของการค้นคว้าเป็นที่มาประการหนึ่งที่ทำให้หลวงพ่อ ต้องมาค้นเรื่องทิศหกนี่แหละมาค้นพบว่าสาเหตุ ของคนเราในยุคนี้ที่ใจแคบ ที่เห็นแก่ตัวแล้วก็เป็นที่มาแห่ง ปัญหาสารพัดอย่างตั้งแต่ปัญหา ลูกก็ไม่อยากกลับบ้าน พ่อแม่ก็บางคนก็ไม่อยากเลี้ยงลูก พ่อแม่บางคนก็เอาลูกไปใส่ถังขยะตั้งแต่มันคลอดแล้วเอาไปทิ้งเลย พบจนกระทั่งปัญหาอาชญากรรมต่างๆ พบ เรื่องร้ายต่างๆทั้งหมดที่มีอยู่ในโลกขณะนี้ มันเริ่มจากคนใจแคบ ก็มาหาต่อว่าทำไมมนุษย์มันถึงได้ใจแคบกันนัก แล้วในยุคพุทธกาลนั่นมีแม้มนุษย์ใจแคบก็ปรากฏก็มีไม่น้อย แล้วพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ไปขยายใจของคนพวกนี้ได้ไหม ได้เยอะด้วย ขยายไงอ่ะ ขยายเดี่ยวๆมี ขยายเป็นระบบก็มี ขยายเดี่ยวๆเราเคยได้ยินกันแล้ว โปรดองคุลิมานที่เป็นโจรให้เป็นกลับมาเป็นคนดีแล้วจนกระทั่งกลายเป็นพระอรหันต์ โปรด คนโน้นคนนี้โปรดเศรษฐี ธรรมดาให้เป็นเศรษฐีใจบุญก็มี โปรดโสเพณีจนกระทั่ง เป็นพระโสดาบันก็มี โปรดนางอัมพปาลีซึ่งเป็นโสเพณีโปรดไปโปรดมาไปเป็นพระอรหันเถรีมีอีก แล้วที่โปรดอย่างเป็นระบบมีไหมมี ที่สนใจมากๆนะคือโปรดแบบเป็นระบบ แล้วก็มาพบว่าเรื่องทิศหกนี้เอง เป็นอุปกรณ์สำคัญทีเดียว ในการที่ พระองค์นำธรรมะไปโปรดชาวโลกอย่างเป็นระบบแล้วพรึบพรับพรึบพรับขึ้นมาทีเดียว เมื่อกี้จึงได้บอกนะถ้าจารย์ดาวธรรมนี่แหละ จะให้ขยายไปได้เร็วๆมาดูระบบทิศหกให้ดีแล้วเดี๋ยวเถอะเดี๋ยวเถอะพรึบพรับพรึบพรับโอ้ตะปบกลับไม่ทันกันแล้วกัน ขอให้คำจำกัดความสักนิดนึง จากที่เล่ามาแล้ว ว่าแต่ละคนเนี่ย เมื่อเอาตัวเองเป็นแกนกลาง จะมีกลุ่ม บุคคลที่มีอยู่ มีความสัมพันธ์กับตนอยู่รอบทิศเลย อยู่6กลุ่มด้วยกันมีความสัมพันธ์กัน อยู่6กลุ่ม เรา จะยากดีมีจน6กลุ่มนี้มีส่วน เราจะดีจะชั่ว จะเลวจะตกต่ำจะรุ่งเรือง6กลุ่มนี้มีส่วนได้ส่วนเสีย และในเวลาเดียวกัน หากเราได้ดิบได้ดีขึ้นมา ก็มีผลกระทบสู่6กลุ่มนี้ และหากเราเลวทรามลงไป ก็มีผลกระทบทำให้6กลุ่มนี้ต้องเดือดร้อนด้วย มันถึงกันนะลูกนะ ถึงกันอย่างกระธาตุหกเลยแหละ วันนี้จึงต้องมาพูดนะสิ สิ่งแรกที่อยากจะให้ จดลงไปเลย เฮ้เอาไปท่องด้วย คือทิศหกคืออะไร ขยายความเรื่องคิดทิศหกมาคร่าวๆนะ เอาคำจำกัดความไหมทิศหกคืออะไร ทิศหก เป็นวิชาการสักนิดหนึ่งนะเราบัลลังก์เนี่ย จะได้มองโลกทะลุ โลกทั้งโลก ถ้าเราเข้าใจทิศหก จะมองโลกทั้งโลก เล็กเหลือแค่ผลส้มที่วางอยู่บนฝ่ามือ นี่ไม่พูดเกินเลยนี่เรื่องจริง หากมองทิศหกออก เข้าใจคำจำกัดความของทิศหกออกแล้วก็ แล้วจะมองโลกทั้งโลก เล็กนิดเดียวเหลือเล็กนิดเดียว มองทะลุปรุโปร่งเหมือนหยิบส้มมาใส่ฝ่ามือแล้วก็เห็นชัดเจนว่ามันอะไรเป็นอะไร ทิศหกคืออะไร ทิศหก คือหน่วยของสังคมที่เล็กที่สุด เป็นหน่วยของสังคม ที่เล็กที่สุด แล้วก็สำคัญที่สุดด้วย ทำไมเรามันถึงเล็กทำไมมันถึงได้สำคัญที่สุด อ๋อ ก็บอกแล้ว มันเป็นที่มาแห่งนิสัยใจคอของเรา มันเป็นที่มาของ สันดานดีหรือสันดานเลวของเรา มันเป็นที่มา ของธรรมะประจำใจ หรือความโหดร้ายประจำใจของเรา มันเป็นที่มา ของความรู้ความสามารถความดี และมันก็เป็นที่มาของความฉิบหาย สารพัดรูปแบบของเราก็ได้ มันเป็นที่มาของทรัพย์สินเงินทอง และเป็นที่มา ของความวิบัติของทรัพย์สินเงินทอง เป็นความวิบัติ อย่าว่าโลกียทรัพย์ในโลกมนุษย์ แม้อริยทรัพย์ที่จะพึงได้เพื่อเข็นตัวเองไปให้ถึงพระนิพพาน ก็อาจวิบัติไปได้ เพราะทิศหกนี้ มองเข้าไปดูในตัวเองแล้วจะพบว่าที่นั่งอยู่ขณะนี้ เป็นผลพวงของทิศหกทั้งสิ้น แต่ละคนนั่นแหละ แต่มนุษย์นะไม่รู้ ไม่ได้สังเกตตรงนี้ จึงได้ดูเบากันนัก และเพราะความดูเบาในทิศหก ซึ่งมีตัวเองเป็นหลัก มนุษย์จึงไม่เจริญเท่าที่ควร และเมื่อมีอะไรก็มักจะโทษคนอื่น ไม่ได้โทษตัวเอง ก็เลยทำให้ไม่สามารถแก้ไขตัวเอง ไม่สามารถแก้ไขปัญหาสังคม ถูกจุดได้ ยิ่งแก้ก็ยิ่งย่ำแย่ลงไปทุกวันทุกวัน เป็นตรงนี้ นั้นทิศหกคืออะไร คือหน่วยของสังคมที่เล็กที่สุด และก็สำคัญที่สุด ประกอบด้วยอะไรบ้าง ประกอบด้วยตัวของเราเองนี่แหละเป็นแกนกลาง ประกอบด้วยอะไร ประกอบด้วยตัวเราเองเป็นแกนกลาง แล้วแวดล้อมด้วยกลุ่มบุคคลอีก6กลุ่ม แวดล้อมด้วยกลุ่มบุคคลอีก6กลุ่ม ซึ่งแต่ละกลุ่ม ล้วนมีความสัมพันธ์ ล้วนมีความสัมพันธ์ มีอิทธิพล ต่อความเสื่อมความเจริญ ความโง่ความฉลาด ความสุขความทุกข์ สารพัดเรื่องราว กับเรา ตามฐานะหน้าที่แตกต่างกันไป ตรงนี้สำคัญลงไป วันนี้จำเป็นต้องพูด ถ้าไม่พูด เราจะมองไม่ออก หลวงพ่อได้พูดเอาไว้ในหลายๆที่ ว่าคนเรา จะเก่งกาจแค่ไหนก็ตาม ย่อมไม่สามารถ เอาดีเพียงลำพังตนเองได้ พูดเยอะ ทิศหกคืออะไร ทิศหกคือหน่วยของสังคมที่เล็กที่สุด และสำคัญที่สุด ประกอบด้วย ตัวเราเองเป็นแกนกลาง แล้วก็ล้อมแวดล้อมด้วยกลุ่มบุคคลอีก6กลุ่ม ซึ่งแต่ละกลุ่มเนี่ย ล้วนมีความสัมพันธ์มีอิทธิพล กับเรา ในรูปแบบต่างๆตามฐานะหน้าที่ที่แตกต่างกันไป ในแต่ละกลุ่มละกลุ่มนั้น ทำไมจึงต้องมาให้คำจำกัดความกันตรงนี้ จำเป็นจริงๆ ธรรมดาก็ที่จะให้คำจำกัดความอะไรก็ไม่ค่อยได้ให้ ก็บอกเล่า90กันไปเรื่อยๆแต่งวดนี้ไม่ได้ มันเกิดอะไรขึ้น เกิดตรงนี้ เกิดว่าคนในโลกนี้ เมื่อคิดถึงว่า หน่วยที่เล็กที่สุดของสังคมคืออะไร พวกคิดแค่ตัวเอง บางพวกดีขึ้นมาอีกหน่อยคิดถึงอะไรคิดถึงครอบครัว แล้วก็จบ นี่ฉันใจใหญ่แล้วคิดตั้งครอบครัวหนึ่ง นี่คือความพังของสังคมแหละ เพราะคิดแค่ตัวเอง หลายหลายคนในโลกนี้ แม้จะกินจะอยู่ ก็ยังลำเอียงไม่คิดถึงลูกถึงเมียถึงผัว จะควักเงินขึ้นมาใช้ ฉันจะใช้ของฉัน เพราะฉะนั้น ไอ้เจ้าผู้ชาย มันคิดแต่ตัวมัน เงินเดือนก็มีจำกัด แต่มันก็ลืมลูกลืมเมียที่อยู่ที่บ้าน เพราะฉะนั้นมันก็กลายเป็นค่าเหล้าค่าเบียร์ ซึ่งแพงแสนแพงแล้วก็ไม่ค่อยจะไม่ได้จำเป็นอะไรเลย แถมทำให้ตัวเองเสื่อมด้วย แต่มันก็ยอมจ่ายอย่างไม่อั้น ลืมลูกลืมเมียหมดเลย เพราะอะไร เพราะมันคิดแค่ตัวเอง ใจมันแคบเหลือเกิน อ้าวคุณผู้หญิงบางคนก็ทำนองเดียวกัน คิดแต่ว่าจะสวยเท่านั้นแหละ ไอ้ ค่าเมคอัพค่ารองเท้าค่าแต่งตัว ซึ่งบางอย่างมันก็ไม่น่าจะจำเป็นนักหรอก แต่ เพื่อให้ไฮคลาสอีกนิดสวยขึ้นมาอีกหน่อยแม่ก็เทกระเป๋าลืมลูกลืมผัวอีกเหมือนกัน อันนี้ก็พวกหนึ่งที่มีอยู่ในโลกนี้ และพวกนี้แหละ คิดแต่ตัวเองตัวเองเพราะฉะนั้นมีลูก ซึ่งเกิดจากรักอุตลุดหรือว่า รักคลุ้มคลั่งหรือว่ารักฉุกละหุกก็ตามที ลูกที่เกิดมาก็เลยต้องใส่ถังขยะไป ทำไม มันคิดแต่ตัวมันเอง ภาพดูให้ชัดนะ เพราะฉะนั้น แต่ละตัวคนจึงไม่ใช่หน่วยเล็กที่สุดของสังคม ถ้าคิดว่าตัวคนแต่ละคนคือหน่วยที่เล็กที่สุดของสังคม นั่นคือความฉิบหายของสังคม ของประเทศชาติบ้านเมืองและของมนุษยชาติ อ่ะ ถ้าอย่างนั้นอีกพวกหนึ่งใจใหญ่ขึ้นมาอีกหน่อยคิดถึงใคร หน่วยที่เล็กที่สุดของสังคมอ๋อครอบครัวฉัน ก็มีพ่อมีแม่มีลูก มีพ่อมีแม่มีลูก คิดแค่นี้ แล้วเป็นยังไง จะลูกกี่คนก็ตามมีพ่อมีแม่แล้วก็มีลูก เมื่อคิดเพียงแค่นี้ แล้วไง มือใครยาวสาวได้สาวเอา ลูกใครจะอดเป็นอดตายช่างหัวมันไป ขอให้ลูกฉันมีกิน ชัดดีไหม ลูกใครจะอดตายก็ช่างหัวมันไปเลย ขอให้ลูกฉันมีกิน ลูกใครจะมีโรงเรียนเข้าหรือไม่มีจะมีตุ๊กตาเล่นหรือไม่มีก็ช่างหัวมันไปเลย ขอให้ลูกฉันได้เรียนไอ้โรงเรียนที่แสนจะวิเศษตามที่เขาคิดนั่นแหละ แล้วหมดเท่าไหร่ก็ไม่อั้นค่าแปะเจี๊ยะ แค่ชั้นอนุบาลมันจะกี่แสนก็ช่างมันเถอะ ขอให้ลูกฉันเข้าได้ ส่วนไอ้ลูกคนข้างบ้านมันจะอดตายก็ช่างหัวมันไปเลย เพราะ ในใจของเขา มีแต่ครอบครัวของเขาเท่านั้น มองภาพให้ดีนะ เพราะคิดอย่างนั้น ใจเขาก็เลยยังแคบอยู่ดีแล้วเมื่อลูกของเขาโตขึ้นเขาก็สอนลูกของเขาอย่างเงี้ย นั่นลูกเขาแต่ละคน ก็ตั้งหน้าตั้งตาที่จะทำไงให้เรียนเก่งทำยังไงให้เรียนดีทำยังไงให้โอ้ยอินเทรนสารพัดอินเทรนนั่นแหละ เพื่อว่า ลูกเขาจะได้เป็นเจ้ายุทธจักรในด้านนั้นๆต่อไปในอนาคต แต่ลูกคนอื่นช่างหัวมัน เมื่อแต่ละคนคิดอย่างนี้ก็บอกแล้วไง ว่าในชีวิตจริงของเรา จริงๆแล้วตกอยู่ในอิทธิพลของทิศหก แต่เมื่อเขาคิดเพียงแค่ตัวของเขากับลูกของเขาเมียของเขาหรือผัวของเขา ทิศหกของเขาพิการนะ เพราะฉะนั้นเขาจะไปไม่ถึงดวงดาวที่เขาฝันไว้เลย มันพิการซะแล้วไปไม่รอด เมื่อไปไม่รอดแล้วทำไมก็พวกหนึ่งก็บนบานศาลกล่าวเจ้าพ่อคุณให้เทวดาฟ้าดินช่วยนี่ก็พวกหนึ่ง อีกพวกหนึ่งเจ้าพ่อคุณ ขอให้ได้รัฐบาลดีๆมาแก้ไขเศรษฐกิจแก้ไขนั่นไอ้นี่แล้วเขาจะได้สะดวกสบาย ไม่งั้นเจ้าพระคุณ ขอให้กูได้เป็นรัฐบาลได้เถอะมึงเอ้ย <laughs> พอจะโกยเข้า ครอบครัว <laughs> ของข้าแล้วให้มันกินบ้านกินเมืองให้มันหมด บ้านนี้เมืองนี้ให้อยู่ใต้อุ้งเท้าของฉันคนเดียวเอาไปโน่นอีก ภาพของคำว่าหน่วยเล็กที่สุดของสังคม มันเหลือแต่ครอบครัวของเขามันก็เป็นอย่างนี้ อย่างดีก็ ขยายอีกหน่อยถึงไหน เอ้ย พวกใครพวกมันไปอ๋อก็มีแต่พรรคพวกของเขา วงญาติของเขา มีแค่นั้น เมื่อเป็นอย่างนี้โลกมนุษย์ในโลกนี้จึงใจแคบหมดกันทั้งโลกไม่มีใครเลย ที่จะคิดถึงส่วนรวม ในที่สุดก็อยู่ในสภาพที่เรียกว่าตัวใครตัวมัน แต่ละคนก็คิดจะเอาตัวรอด แล้วมันรอดไม่จริง คือมันรอดแต่ตัวหัวไม่รอดตายเรียบ เอาตัวรอดตัวรอดใช่ตัวมึงน่ะรอดแล้ว แต่หัวไม่รอดเขาตัดคอทิ้งชิบ อยุธยาแตกไป2 ครั้งก็คิดจะเอาตัวรอด ก็ไป ประเทศชาติต่างๆที่ถึงเวลาก็แตกแยก แล้วพอเขาแตกแยกกันแล้วเขาก็ต้องอพยพมาเข้ามาอาศัยใบบุญเมืองไทยนี่แหละ ถ้าเอามาทีละคนสองคนก็ไม่เดือดร้อนแต่แห่กันมาทิ้งเยอะๆคนไทยก็เดือดร้อน แล้วทำไมล่ะเขาก็มีประเทศแล้วประเทศเขาก็ อุดมสมบูรณ์ด้วยนะ แต่พอถึงเวลาแห่กันมาหนีเข้าเมืองไทย ก็เพราะว่าแต่ละคน คิดจะเอาตัวรอดมันเลยรอดแต่ตัวหัวมันไม่รอด คนมันใจแคบ มันถึงได้เป็นอย่างนั้น ผิดพลาดตรงไหน จึงได้ใจแคบอ๋อ ผิดพลาดตรงที่ว่า เขาไม่รู้หรอกว่า หน่วยที่เล็กที่สุดของสังคมนั้นไม่ใช่แค่ตัวเขา ไม่ใช่แค่ครอบครัวเขา ไม่ใช่แค่พรรคพวกเขา แต่อย่างน้อยมันต้องทิศทั้งหกของเขา ขอให้คนแต่ละคนคิดถึง ถ้าตัวจะอยู่ดีมีสุขขอให้ทิศทั้งหกของเขาอยู่ดีมีสุขด้วยเถอะ ถ้าเขาจะทุกข์แม้ขอให้ แล้วทิศทั้งหกก็มาช่วยเขาด้วยเถอะ คิดแค่นี้ สังคมจะดีกว่านี้ ทำไมจึงกล้าพูดอย่างนั้น กล้า เพราะว่า เอาละแต่ละทิศมีหน้าที่จะต้องทำประจำทิศ ซึ่งก็เทศไว้เยอะอธิบายไว้เยอะแต่ว่าบางคนอาจจะไม่ได้ฟังไม่ได้อ่านก็ โดยย่อ ไปหามา หนังสือปฏิรูปคัมภีร์ปฏิรูปมนุษย์มีอยู่ไปหาในวัดนี้ อันนี้เรื่องหนึ่งไปอ่านคร่าวๆก่อนก็ยังดี แต่อันที่สอง คือถ้าใคร <coughs> อยู่ดีมีสุข ก็คิดจะให้ทิศทั้งหกอยู่ดีมีสุขด้วย แค่คิดแค่นี้ แล้วอะไรเกิดขึ้น เอาละ ปากกาอยู่ในมือกระดาษอยู่ในมือลองคำนวณเดี๋ยวนี้ คำนวณเลย ทิศทั้งหกของเราขณะนี้ ประกอบได้สักกี่คนนะฮะ ลองเขียนดู สองคนแรกทิศเบื้องหน้ามีอยู่สองคน เขียนลงไป สองคน อาจจะอยู่หรือตายก็ช่างเถอะเพราะแม้ตายก็ยังต้องทำบุญไปให้อีกแหละ สองคนละ ทิศเบื้องขวา <coughs> ครูบาอาจารย์ ตั้งแต่ชั้นอนุบาลจนกระทั่งเรามานั่งอยู่ตรงเนี้ยลองคำนวณคร่าวๆสิ มีครูอยู่กี่คน ชั้นอนุบาลเบามีกี่คน10 คนถึงไหม เบา5 คนถึงไหม เอานะเดี๋ยวจะมากไปโอเวอร์3 คนถึงไหม ได้ ชั้นประถม อีกสัก5 คนถึงไหม กว่า อย่างน้อยสัก5 คน อ่ะหายไป ชั้นมัธยมอีกสักเท่าไหร่ มัธยมยังไงก็เป็น10ไม่ใช่แค่6 คนแน่นอน อ่ะ ชั้นถ้าอาชีวะอ่ะตอนที่เรียนอาชีวะบวกเข้าไปอีกเท่าไหร่ ถ้าเข้ามหาวิทยาลัยบวกเข้าไปอีกเท่าไหร่ บวกเข้าไป บางท่านอาจจะเรียนแค่ป.4 ป.6 ไม่ว่ากันแค่นั้น แต่ก็คือครู ทีนี้ ก็มาทิศเบื้องซ้าย เพื่อน มีเพื่อนอยู่เท่าไหร่ ตั้งแต่สมัยวิ่งแก้ผ้าเล่นกันมาตั้งแต่ อ้อนแต่ออกจนกระทั่งมาถึงวันนี้มีเท่าไหร่ลองเขียนลงไป ใช่ตอนนี้มันตายไปมั่งแล้ว แล้วที่มันตายไปมั่งแล้วเคยคิดจะ <laughs> ทำบุญกรวดน้ำให้มันบ้างไหม ลองเขียนไล่ไปดู ทิศเบื้องหลัง คงมีคนละคนเนาะหรือไม่มีก็ไม่ว่ากันนะเว้ยทิศเบื้องหลังฉันนะฉันมีตั้งหลายคนนะ มันจะยุ่งหน่อยนะ อ๋อมีหลายคนเพราะว่าก็เรามีลูกหลายคนก็อยู่ที่ทิศเบื้องหลังนี่นี่เขียนไป ทีนี้ ทิศเบื้องล่างล่ะบางคนก็มีลูกน้อง มีคนใช้บางคนก็ไม่มีแต่มีลูกพี่แทน ก็มีลูกพี่อยู่กี่คน ใส่ไป บางคนทั้งลูกพี่ลูกน้องก็ไม่มีมีแต่ตัวคนเดียวอ้าวแล้วไปไม่ว่ากัน หาทิศละ ทิศเบื้องบน พระ หลวงพ่อหลวงพี่ ที่เราเคยเข้าวัดนั้นวัดนี้มา หลวงปู่หลวงตาที่เราเคยคุ้นเคยมาเอามีเท่าไหร่ วัด ที่เราเคย ได้ไปอาศัยท่านอีตอนพ่อตายก็ไปได้อาศัยวัดนั้นนะวัดนั้นพระกี่รูป อีตอนแม่ตายก็ได้ไปอาศัยวัดนั้นแหละ พระณวัดนั้นมีกี่รูป เริ่มมาตอนเด็กๆเอา ที่หน้าบ้านนะก็มีพระ บิณฑบาตอยู่เราก็เคยตักบาตร หรือพระที่เราเคยฟังเทศน์อ้าวมากี่รูปใส่ลงไป แต่ละคนอาจจะไม่เท่ากัน รวมแล้วได้เท่าไหร่ มีใครถึง100บ้างไหม ถ้าถึงยกมือนะ มีใครเกิน100บ้างไหม ขอบใจมีใครบ้างไหมไม่ถึง10ยกมือสิ มีใครมั้งไม่ถึง20ยกมือ มีใครไหมไม่ถึง50พอมี อ้าวละ แค่ไม่ต้องมาก ถ้าในชีวิตเราเวลาจะทำอะไร ยังนึกถึงคนอีก 40-50 คน เพียงแค่นั้นก็ใจไม่แคบเพราะอะไร เพราะแต่ละคนนั้นน่ะมันถูกโยงไปด้วยอีก 40-50 คน คูณกันไปเถอะ นึกถึงคุณกอคุณกอแกก็มีอีก 40-50 คนที่อยู่ข้างๆถ้าเราตอนนี้นึก โดยย่อแล้วเอามีอยู่100แต่ละคนก็มี ส่วนสัมพันธ์อีก100โดยประมาณ เมื่อเป็นอย่างนั้นถามว่าคนที่คิดถึงทิศหกเนี่ยใจจะแคบหรือใจจะกว้าง มองภาพนี้ให้ชัด พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ใช้หลักทิศหกนี้เอง มาแก้ไขสังคม คำว่ากัลยาณมิตรได้ถูกกำหนดขึ้นมาตรงนี้ อ๋อ สังคมกัลยาณมิตร สังคมทิศหก สังคมที่ เมื่อจะทำอะไรขึ้นมา ไม่ใช่คิดแต่ตัวเห็นแต่ตัวอย่างเดียว ไม่ใช่เห็นแก่ครอบครัวเพียงอย่างเดียว แต่ว่าเบาะ คิดถึงหน่วยที่เล็กที่สุดของสังคม คือทิศหกเข้าไปเท่านั้นแหละ กลายเป็นการขับเคลื่อนสังคมที่ทรงพลังอย่างยิ่งเลย วันนี้ เวลาหมดสละ อยากจะฝากข้อคิดเอาไว้ว่า ที่อยู่ดีมีสุขมาขนาดนี้อย่าคิดนะอย่าหลงตัวเองนะว่า ฉันได้ดีมีสุขเพราะลำพังตัวเอง อย่างน้อยได้ดีมีสุขเพราะ บุคคลอีกหลายสิบบางทีอาจเป็นร้อย ที่มีส่วน ส่งเสริมให้กับเรามาอยู่วันนี้ คำถาม แล้วเราได้แบ่งความอยู่ดีมีสุขนั้น ไปทั่วถึงกับท่านเหล่านั้นแล้วหรือยัง แล้วก็ ที่สำคัญ แล้วได้ไปถ่ายทอดความรู้เรื่องทิศหกนี้ ให้กับท่านเหล่านั้น แล้วหรือยัง